สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 อัปเดตสถานการณ์พายุเช้าวันนี้ พายุบัวลอยทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไต้ฝุ่นแล้ว อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 170 กิโลเมตร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน บริเวณเมืองวินประเทศเวียดนาม ในพรุ่งนี้วันที่ 29 กันยายน 2568 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ผลกระทบตามแนวขอบและเส้นทางเดินของพายุ ทำให้ภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคเหนือตอนบน และภาคเหนือด้านตะวันออก มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ รวมทั้งทำให้ร่องมรสุมและมรสุมมีกำลังแรง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักบางแห่ง คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรง ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน 68 นี้ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ ส่วนพยากรณ์อากาศวันนี้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร จันทบุรี และตราด ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนในวันพรุ่งนี้ 29 กันยายน 68 พื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักได้แก่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เพชรบูรณ์ ภาคอีสานบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย ชัยภูมิ และวันที่ 30 กันยายน 68 เมื่อพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ตอนบนและด้านตะวันตกของภาคเหนือยังมีฝนตกหนัก เช่น จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ต้องติดตามและเฝ้าระวัง ส่วนพื้นที่ภาคอื่นๆ เช่น ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคตะวันออก ภาคกลาง กทม และปริมณฑล ยังมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้จากอิทธิพลของร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุเมื่อเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดน้อยลงไป แต่ยังมาเป็นระยะระยะ ส่วนช่วงตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไป เริ่มมีสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น บ่งชี้เริ่มจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา แต่ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดู วันเดียวอาจมีทั้งฝน ทั้งอากาศเย็นตอนเช้า อากาศร้อนตอนกลางวันได้ โดยข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้ข้อมูลนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเฝ้าระวัง ติดตามสภาพอากาศ ไม่ตื่นตระหนกกับข่าวลือ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก วันที่ 28 กันยายน 2568 มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 22-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ